รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสจุดประทับใจทั่วเมืองไทย ของเหล่าบุคคลที่น่าสนใจจากทั่วทุกวงการนะคะ พบกันเป็นประจำแบบนี้ค่ะ ทางช่องสถานีข่าว 24 ชั่วโมง TNN 24 ค่ะ และวันนี้เองค่ะพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เพื่อที่จะมาสัมผัสจุดประทับใจที่ปลายทางของ Guest Destination ของเรา แล้ววันนี้เองค่ะเขาก็นัด guest ของเราเอาไว้ที่นี่แหละค่ะ ปั๊มปตทค่ะพอมาที่นี่นะคะ ครบทุกอย่างเลยค่ะ กัจจิ วันนี้นะคะ เพียงเติมน้ำมันครบ 800 บาท ก็มีสิทธิ์แลกซื้อกัจจิในราคาเพียง 149 บาทค่ะ หรือว่าจะดาวน์โหลดแอปฮักกัจจิ และก็สะสมกัจจิ Family นะคะ ครบแบบเดียวกัน 3 ตัวค่ะ ก็มีสิทธิ์แลกซื้อเช่นเดียวกัน ได้มาแล้ว และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ Guest Destination ของเราแล้วค่ะ ดร.ส่งเกียรติ ทานสัมฤทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่แหละค่ะ Guest Destination ของเราวันนี้ ดร.ส่งเกียรติ ทานสัมฤทธิ์กรรมการและเลขานุการมูลนิธิพลังที่ยั่งยืน น่าสนใจจริงๆนะคะ ว่าจุดประทับใจของท่านจะเป็นที่ไหน
ตอนนี้ดร.ส่งเกียรติมีงานหรือว่าหน้าที่ในความรับผิดชอบอะไรบ้างคะ
ผมทำหน้าที่เป็นกรรมการและเลขานุการของมูลนิธิพลังที่ยั่งยืนนะครับ ซึ่งก่อตั้งโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ค่ะ แล้วอย่างนี้ท่านมีเวลาพักผ่อนบ้างไหมคะเนี่ย
ก็จะหาเวลา แล้วแต่บางทีก็พักผ่อนในขณะที่ทำงานไปด้วยเพราะว่างานส่วนใหญ่จะลงพื้นที่ในพื้นที่ป่าเขาทะเล
ค่ะ อ๋อ
ในต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ก็ถือโอกาสทำงานไปด้วย แล้วก็ได้
พักผ่อนไปในตัว
ดูแลชุมชนได้ ชื่นชมกับธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับไปด้วย
และอย่างวันนี้ค่ะ ท่านชวนพาและคุณผู้ชมมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีอะไรประทับใจที่นี่อะคะ
สิ่งที่ประทับใจก็คือเป็น ชุมชนที่ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวนะครับเพราะนั้นก็จะประทับใจทั้งสภาพป่าเป็นป่าดิบชื้นนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ประทับใจความตั้งใจการทำงานของชุมชนที่นี่
ค่ะ
ก็เลยอยากจะพา มาพวกเรามาช่วยให้กำลังใจกับชุมชนที่นี่ที่เขาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเอาไว้ให้พวกเรานะครับ
ค่ะ ฟังดูแล้วเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะคะยังไงวันนี้ค่ะต้องขอรบกวนให้ดร.ส่งเกียรติพาและคุณผู้ชมไปชมกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ค่ะไปกันเลยดีไหมคะ
ได้ดีครับ
คุณผู้ชมคะ โอกาสของเด็กๆ และเยาวชนที่จะมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พลังงานมาถึงแล้วนะคะ โดยกลุ่มปตท.ได้จัดโครงการก็จิ The Adventure ภายใต้แนวคิด ผจญภัยโลกพลังงานน่ารู้ ผ่านก็จิ ซึ่งเป็นทูตพลังงาน เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่เป็นพลังเล็กๆ ในวันนี้ เติบโตไปเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจ ผ่านสื่อต่างๆ ได้แก่ On Ground คือการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านพลังงานในโรงเรียน On Air คือการผลิตและเผยแพร่การ์ตูนแอนิเมชัน 3D จำนวน 42 ตอน เพื่อพาเด็กๆ ไปผจญภัยโลกพลังงานผ่านก๊อตจิและผองเพื่อน และออนไลน์ คือการสร้างเครือข่ายพลังงานผ่านสื่อดิจิทัล ผ่านแอปพลิเคชันเกมก๊อตจิรันเนอร์
ครับแคมเปญนี้ก็ถือว่าเป็นแคมเปญสำคัญของกลุ่มปตท.ในปีนี้นะครับการรณรงค์เริ่มจากเด็กๆเนี่ยผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่นะฮะในอนาคต ผมคิดว่ากิจกรรมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการสร้างลักษณะนิสัยกับเยาวชนของเราในวงกว้างนะครับเกิดความสำนึกแล้วก็รู้โดยไม่ต้องพูดเนี่ยนะฮะโดยเราคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องสั่ง เราก็จะเป็นอีกแรงหนึ่งที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะครับโดยเราสื่อผ่านตัวการ์ตูนก็จิเนี่ยนะครับ
เกมสนุกมากเลยครับผมเพราะว่าเกม มันเหมือนเกมที่ว่า วิ่งไม่วิ่งแล้วก็หลบหลบหลบมันเล่นง่ายแล้วมันสนุกอะครับผมเกมนี้นะครับผมสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับพลังงานมาไว้เยอะแยะมากมายครับผมแล้วก็ชวนเพื่อนๆเนี่ยมาเล่นกันเยอะๆนะครับอีกไม่กี่ร้อยปีพลังงานก็จะหมดโลกแล้วนะครับผม ช่วยกันประหยัดพลังงานตั้งแต่ตอนนี้ ลูกหลานอาจจะได้มีพลังงานใช้ต่อไปครับ
สำหรับน้อง ๆ ท่านใดที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook ก็จิ The Adventure นะคะ ความสนุกและความรู้เรื่องพลังงาน รอน้อง ๆ อยู่ค่ะ
15 ปี Thailand Energy Awards ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับโลกได้กว่า 800,000 ตัน เทียบเท่าการปลูกต้นไม้ 100 ล้านต้น มาร่วมกันสร้างความสำเร็จของสุดยอดรางวัลด้านพลังงานไทยระดับสากลที่ www.thailandenergyaward.com
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน พูดคุยกับดร.ส่งเกียรติพ่อหอมปากหอมคอกันแล้ว น้องแพรวก็ออกเดินทางตามไปสัมผัสจุดประทับใจของท่านกันแบบติดๆที่ชุมชนบ้านหน้าถ้ำค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วคะ
ผมมาพามาถึงที่ชุมชนบ้านเท่าแทบ้านหน้าถ้ำนะครับบ้านหน้าถ้ำ
อืม
ที่ผมเล่าไว้นะครับแล้วก็อยากจะพาท่านผู้ชมมาดู ป่าดิบชื้นนะครับแล้วดูการอนุรักษ์ผืนป่าของคุณด้วง
ค่ะ เอ๊ะท่านนี้หรือเปล่าคะคุณด้วง
ครับ
ครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
อยากให้พี่ด้วงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าก่อนที่ดรจะเข้ามาที่นี่ที่นี่คือเป็นยังไงบ้างอะคะ
จริงๆเป็นชุมชนเล็กๆเหมือนกับเรามาอยู่ต้นน้ำถูกประณามตลอดว่าเป็นพวกบุกรุกทำลายป่า
อืม
ซึ่งเรามาอยู่แล้วเราก็พิสูจน์ให้ชาวบ้านเห็นว่าเราเนี่ยมาอยู่แล้วรักษาป่าต้นน้ำเนี่ยซึ่งให้คนหล่อเลี้ยงคนได้เยอะมาก
ค่ะ
ทำอยู่หลายปีจนได้รับรางวัล
อืม
ได้รับรางวัลจาก สถาบันลูกโลกสีเขียวก็คือประเภทชุมชนดีเด่นในการรักษาป่า
ค่ะ อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้5 ปีแห่งความยั่งยืนครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ รับธงพระราชทานจาก พระราชินีถึง2 ครั้ง
อืม
ดร.นี่เข้ามามีประโยชน์มากเพราะว่าอย่างทำสะพานถ้าออกในชุมชนเนี่ยมันต้องหลบการลื่นไหลของหินต้นไม้ซากไม้มันลอยน้ำมาพวกนี้ด้วย
อ๋อ
ช่วงแรกก็ทางดร.ก็มาช่วยเรื่องสะพานพวกนี้เยอะอยู่ แต่ว่าช่วงหลังก็มาช่วยทำเรื่องดินสไลด์พวกนี้ด้วยครับ
อืม
ก็ร่วมกันทำเรื่องงานวิจัยอยู่
แต่เห็นบอกว่าความประทับใจอย่างแรกเลยที่ดรมาถึงที่นี่มีอีกอย่างหนึ่งด้วย <chuckles>
<laughs> คือเวลาเราเข้ามาที่นี่แล้วเนี่ยเราก็จะออกไปไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
<laughs> เราก็ทำงานด้วยกัน แล้วก็จะทานข้าวด้วยกันที่นี่แล้วก็ฝีมือเป็นภรรยาของคุณด้วงคุณปลา
อืม อ๋อ
อ๋อ
นะฮะวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยเป็นวัตถุดิบในท้องถิ่นทั้งนั้น
อือฮึ
เช่นแกงหยวกกล้วยปลาอย่างเงี้ยนะฮะ
หยวกกล้วยป่า ครับ
ซึ่งหาทานที่ไหนไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
โอ๊ยไม่เคยทานมาก่อนเลยค่ะ
จะอร่อยมาก
เหรอคะแล้ววันนี้คุณปลาทำอาหารให้เราทานด้วยหรือเปล่าคะคุณด้วงโอ้โฮอยากชิมจังเลยค่ะเดี๋ยวให้พี่ด้วงพาไปค่ะไปกันค่ะคุณผู้ชม
ครับผมครับ ครับ ครับเชิญ ครับ
โอ้โฮหน้าตาน่าทานมากๆนี่พี่ปลานะคะ
เนี่ย นี่ครับ ครับผม
อันนี้คือเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ๋อ
ด็อกเตอร์กินไม่เผ็ดแล้วด็อกเตอร์กินเบา
ที่เราเห็นอันนี้คือหยวกกล้วยป่าใช่ไหมคะ
ครับ
กล้วยป่าเนี่ยแล้วค่อยชิมดูมันอร่อย
อืม อร่อยค่ะมันกรอบๆอ่ะบอกไม่ถูกนะคะนี่คือครั้งแรกเลยที่ทานหยวกกล้วย
มันไม่ มัน หน่อไม้มันจะหวาน
อือหือ
แต่นี่มันไม่หวานมันแบบกรอบๆจืดๆกรอบๆ
อืม ใช่ใช่กรอบๆอย่างนี้ขอข้าวเปล่าด้วยเลยแล้วกันนะคะพี่ฟ้าเดี๋ยวไปนั่งทานกันดีกว่า หลังจากที่เรานะคะไปดูพี่ปลาค่ะโชว์ฝีมือในการทำแกงหยวกกล้วยป่า
อือฮึ
คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาทานอาหารกันแล้วล่ะค่ะ ท้องเริ่มหิวแล้วค่ะดรคะ
ไป ทนไม่ไหวแล้วเออเอาไหนบอกสิ
พี่ปลามาแล้ว มีอะไรบ้างคะเนี่ย
ไล่ไปทีละอย่างเลย
น้ำยาป่านี่น้ำแกงกะทิ
แล้วก็
น้ำแกงกะทิ
น้ำแกงขนมจีนน้ำแกงกะทิ
หน้าตาคล้ายแกงเขียวหวาน
อันนี้ผักมะละกอ ดองมะละกอ
ดอกมะละกอเปิดดูหน่อย
อ๋อ อันนี้ทานกับอะไรคะดองมะละกอเนี่ยค่ะ
ขนมจีน
ขนมจีนอ่ะต่ออะไรอีก
นี่มีไข่พะโล้
ปลาจริงจัง
ฮะ
ก็เรียกปลาจริงจัง
อะไรนะ
ปลาจิ้งจัง
แล้วก็ยำแตง
อ่า ยำแตงโอ
ยำแตงด้วย
้
แล้วก็แกงไก่กับ
หยวก
ไฮไลท์ของเรา
หยวกกล้วย
ไฮไลท์ของเรา วันนี้เราจะทานกับขนมจีนนะคะกับขนมจีนกันดีกว่าอุ้ย
ตอนผมมากับข้าวน้อยกว่านี้
งั้นขอตักเลยแล้วกันนะคะ
<laughs> เดี๋ยวผมขอนี้ก่อน
ต้องขอบอกว่าร้อยจังหู้จริงๆกับฝีมือของพี่ปลา ตักหม้อนั้นต่อหม้อนี้แบบไม่มีหยุดกันเลยละค่ะ
ตอนนี้ก็ชิมฝีมือพี่ปลาไปอิ่มแล้วค่ะแล้วที่นี่มีอะไรให้ไปเที่ยวอีกไหมคะ
เดี๋ยวไปดูวังปลาวังปลาที่ครับวังปลาก็คือเป็นวังที่เราอนุรักษ์สัตว์น้ำไม่ให้ใครไปทำลายมัน
วังปลา อ๋อ
แต่เราไม่ได้กั้นอะไรมันถ้ามันอยู่ในวังออกข้างนอกชาวบ้านก็จับกินได้แต่ต้องไม่ผิดวิธีเช่นไม่ช็อตไม่เบื่อไม่ระเบิดพวกนี้ก็หากินกันได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อือหือค่ะ
หลังจากนั้นก็อาจจะไปดูป่าดูต้นไม้ใหญ่ๆครับผม
ขึ้นกระบะคันนี้ไปเลยใช่ไหมคะเย่ไปกัน
ครับผมครับ
ไป
ค่ะดรไปค่ะพี่ด้วง บริเวณตรงนี้นี่คืออะไรคะพี่ด้วง
เป็นสำนักปฏิบัติ สำนักปฏิบัตินี่ก็ไม่ใช่สำนักแค่สำนักสงฆ์เพราะว่าปฏิบัติบางครั้งไม่ต้องเป็นพระก็ได้บางทีผมก็พาชาวบ้านมา
ค่ะ
20-30 คนมานุ่งขาวห่มขาวอาทิตย์หนึ่งประมาณนี้ ครับ
อ๋อ
อืม
ส่วนหนึ่งบางทีก็ทำค่ายเด็ก
ค่ะเอ๊ะเราเห็นพี่ด้วงถือถุงข้าวนี่มาทำอะไรคะเนี่ย
ก็ ไปให้ปลา
อ๋อ
ปลาเนี่ยจริงๆถ้าหน้าผลไม้เนี่ยเดิมเนี่ยเราจะพวกทุเรียนพวกนี้ให้มันกิน
อืม
อ๋อเหรอคะ
ครับมันจะกินนะ
เหรอ
ว่าทุเรียนด้วยเหรอ
ถ้ามีหน้าทุเรียนเนี่ยจะชอบมากเลยปลาพวกนี้
อ๋ออ๋อ
เป็นปลากินพืชบ้างกินเนื้อบ้างอยู่ปนกันไป
อ๋อ อันนี้เป็นโอกาสดีที่เราจะได้เห็นหน้าที่ของรากไม้
ค่ะ
ว่ามันยึดดินได้อย่างไรต้นไม้ประเภทไหน มีความสามารถในการยึดดินแบบแนวดิ่ง
อ๋อ
ต้นไม้ประเภทไหนมีความสามารถในการยึดดินแบบแนวนอน
อืม
แล้วก็บางประเภท
ได้ทั้งสองอย่าง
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 ครับ ครับ
อย่างต้นนี้ล่ะคะ
อย่างต้นนี้ถ้าดูได้ทั้งสองอย่าง
เนาะ
และก็มีพิเศษหน่อยหนึ่งก็คือเป็นไม้ที่มีภูโพนถ้าภูโพนแบบนี้พวกจำพวกเหลียงพวกสตอพวกนี้มันจะดักดินที่เลย หน้าดินเพื่อไม่ให้การน้ำชะล้างหน้าดินด้วยพวกนี้แนวดิ่งแค่ดูจากแนวนอนเนี่ย ในแนวนอนมันจะมีแนวดิ่งตลอดไหม
อ๋อ
มันจะมีแนวดิ่งแนวดิ่ง
ลองนึกดูนะครับถ้าตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่มีต้นไม้ต้นนี้
อืม
ตรงนี้ก็จะพังแล้ว
ต้นไม้นี่คือใจหัวใจหลักสำคัญของผืนป่าเลยนะคะ
ครับ
15 ปี Thailand Energy Awards ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับโลกได้กว่า 800,000 ตัน เทียบเท่าการปลูกต้นไม้ 100 ล้านต้น มาร่วมกันสร้างความสำเร็จของสุดยอดรางวัลด้านพลังงานไทยระดับสากลที่ www.thailandenergyawards.com
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
15 ปี Thailand Energy Awards ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับโลกได้กว่า 800,000 ตัน เทียบเท่าการปลูกต้นไม้ 100 ล้านต้น มาร่วมกันสร้างความสำเร็จของสุดยอดรางวัลด้านพลังงานไทยระดับสากลที่ www.thailandenergyawards.com
ตรงนี้ใช่ไหมคะที่บอกว่าเป็นวังมัจฉา
ครับเมื่อก่อนปลาจะเยอะมากแต่ว่าหลังจากปี54เนี่ย ปลาเหลือตัวเล็ก
โอ้น้ำแห้งไปเยอะเลยเนาะ
ๆน้ำแห้งไปเยอะอันนี้ทรายตอนปี54ยังไม่ได้ไหลออก
ยังค้างอยู่
ครับยังค้างอยู่
บริเวณวังมัจฉาเนี่ยช่างสงบและร่มรื่นมากจริงๆค่ะ ยิ่งถ้าได้ลงไปสัมผัสน้ำใสๆแบบเย็นๆกำลังสบายด้วยล่ะก็ฟินสุดๆเลยล่ะค่ะ
ที่นี่เนี่ยเป็นป่าดิบชื้นนะครับแล้วโดยทั่วไปแล้วป่าดิบชื้นที่ทางกลุ่มชุมชนของคุณด้วงอนุรักษ์ไว้เนี่ยแล้วอย่างที่เราพูดคุยกันต้นไม้จะมีความสามารถในการบรรเทาป้องกันดินถล่มได้
ครับ
ทีนี้พอเกิดดินถล่มแล้วเนี่ยเราก็เลยเข้ามาศึกษาดูว่า เอ๊ะเราจะหาเทคนิควิธีอะไรยังไงเนี่ยมาช่วยป้องกันแก้ไขเรื่องดินถล่มนะครับอันนี้เราจะเอาเทคนิควิธีเรียกว่ากระสอบมีปีกนะครับ เป็นกระสอบที่ทาง ท่านดร.สุเมธมูลที่ชัยพัฒนานะครับท่านไปเห็นรูปแบบที่ญี่ปุ่น นะครับเราก็เลยเอามาแนะนำให้กับทาง บริษัท PTT Global Chemical นะครับว่าลองไปออกแบบให้เหมาะสมกับประเทศไทยสิไอ้กระสอบมีปีกเนี่ย
ออกแบบ
ค่ะเดี๋ยวเราจะได้ไปเห็นกันด้วยใช่ไหม
ฮะ
นี่เราไปดูต้นไม้ก่อนนะ
ไปดูต้นไม้ก่อนเนาะ
ดูต้นไม้เนี่ยจริงๆมันเป็นศูนย์ศึกษาป่าธรรมชาติอยู่กลางหมู่บ้านเนี่ยประมาณ4 เกือบ 400 ไร่ครับ
ไปค่ะพี่ดวงให้พี่ดวง
ครับผม
ไป
ขับไปเนาะ
ครับ
ค่ะ
เชิญครับ ในป่าเนี่ยมันมีบางต้นเนี่ยให้ยอดมันเป็นอาหารบางต้นก็มีลูกมีผลให้เป็นอาหารเนี่ยแต่ว่า ในขณะที่ถ้าเรามาเรียนรู้เรื่องป่าเนี่ยส่วนหนึ่งอยากให้เรียนรู้ก็พวกไม้พวกมีพิษต้นนี้เรียกว่าต้นสามแก้วครับ
ใบโดนไม่ได้
อันนี้ถ้าเราโดนแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับถ้าโดนจะปวดแสบปวดร้อนประมาณ20 ชั่วโมง20 กว่าชั่วโมงถึงจะหายลองดูได้เลยนี่ <laughs> ลองได้เลยครับไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่าเพราะฉะนั้นเวลาเข้าป่านี่ไม่ควรไปแตะต้องหรือจับอะไรที่เราไม่รู้จัก
ใช่ต้องระวังแต่ว่าไม้ส่วนใหญ่เนี่ยใช้เป็นอาหารได้ทั้งหมดครับ ถ้าเข้าป่าเนี่ย ต้องสังเกตถ้าไม่สังเกตเนี่ยเราจะไม่ได้เจออะไร นี่คือต้นลำเพนครับ ซึ่งเราวัดรอบแล้วก็คำนวณดูหาดูเนี่ย อายุมันอยู่ที่ประมาณ200 กว่าปี
อืมเก่าแก่มาก
ซึ่งป่าพื้นนี้คิดว่าน่าจะอยู่อย่างน้อยก็200 กว่าปีต้นใหญ่มากก็ถ้าโอบก็หลายๆคนโอบ
ๆใช
ครับ
่
ในปี 2554 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เกิดดินถล่มที่จุดนี้
อือฮึ
ซึ่งเป็นถนนทางเข้าออกของหมู่บ้านเส้นทางเดียว
ค่ะ
ชุมชนอาศัยเข้าออกชุมชนอาศัยเอาของ
ผลผลิต
ผลผลิตจากหมู่บ้านเนี่ยนะครับขนส่งออกไปขายเพราะนั้น
ครับ
เส้นทางนี้จึงเป็นเส้นทางที่สำคัญ
ค่ะ
เพราะนั้นเราก็มาหารือกันกับคุณด้วงว่าเราจะ
อืม
ทำให้ ตรงที่เคยเสียหายไปเนี่ยเกิดดินถล่มนะครับกลับมาแข็งแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
นะครับ เราก็ใช้ วิธีวิศวกรรม
ค่ะ
โดยใช้กระสอบมีปีกกระสอบมีปีกเนี่ยคือ มันจะมีช่องสำหรับใส่ดินปีกมันเนี่ยจะใช้ ตัวของเขาเองน้ำหนักของเขาเองเนี่ยทับปีกซึ่งกันและกันเสร็จแล้วเราก็ใช้หญ้าแฝกนะครับ
อืม
ปลูก ซึ่งจะทำหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งด้วยก็คือช่วย
ค่ะ
กันน้ำและเป็นระบบระบายน้ำไปในตัวแล้วเราก็จะปลูกไม้ยืนต้น
ไม้ยืนต้นตรงนี้ที่ลงแล้วก็มีพวกเหรียง มีเหรียงมีจำปาดะ
อ๋อไม้เหลียง
ก็
อืมโอ้โฮหลายชนิดเหมือนกัน
หลายชนิดอยู่ครับ ซึ่งบางคนถามว่าลงทำไมจริงๆพวกไม้ที่พวกเราเห็นเนี่ยหลายๆต้นเนี่ย เป็นไม้ที่ไม่สามารถ อยู่ได้นาน อย่างพวกพังเหรพวกนี้อยู่ได้ไม่กี่ปีมันก็ตาย
อา อืม
ฉะนั้นก่อนไม้พวกนี้ตายเราก็ต้องหาไม้ที่มีรากแข็งแรงมาอยู่ไว้
แล้วพอหลังจากที่เราทำแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ดีขึ้นถามว่ากระสอบมีปีกเนี่ยมันดีกว่ากระสอบทั่วไปยังไงครับอันนี้ คุณ ความแข็งแรงเนี่ยมันต่างกันมากอันนี้ได้ประมาณ10
อือฮึ
กว่าปีอย่างน้อย ถ้า10 กว่าปีเนี่ยเราปลูกต้นไม้รากก็เต็มพอดี
อืม ค่ะ
สอบมันจะผุพังยังไงไม่เป็นไรเลยเพราะว่าหลังจากนั้นมันมีรากไม้แล้วแต่ถ้าสอบทั่วไปเนี่ยแป๊บเดียวมันก็พัง
เดี๋ยว
อ๋อ
ต้นรากไม่ต้นไม้ไม่ทันมีรากมันก็พังต่อ
อ่า อ่า คุณด้วงอธิบายเบ็ดเสร็จเลย
ฉะนั้น อันนี้ดีกว่าเยอะอยู่ครับ
เยี่ยมมาก <laughs> ยอด
ครับ
พี่ด้วงคะตอนที่มีโครงการแบบนี้ค่ะเข้ามาทำเนี่ยชาวบ้านรู้สึกยังไงบ้างคะแล้วพอทำเสร็จแล้วเนี่ยความรู้สึกของชาวบ้านมีแตกต่างไปจากเดิมยังไงบ้าง
เวลาทำเนี่ยมันร่วมมีทางมูลนิธิของดร.ซึ่งแล้วก็มีอาจารย์จากมาเลยต่างๆเนี่ยมาร่วมกันทำแล้วก็ได้เรียนรู้เยอะ
ค่ะ
เด็กๆหลายคนในหมู่บ้านตอนนี้รู้แล้วครับสามารถไปช่วยที่อื่นได้เมื่อพวกเยาวชนพวกเราเรียนรู้เรื่องพวกนี้เราไปปลูกเลือกพืชปลูกเพื่อไม่ให้ตลิ่งพัง
ค่ะ
รักษาหน้าดินพวกนี้ได้เลยครับอันนี้เป็นความรู้อย่างดีอยู่กับธรรมชาติแล้วก็เรียนรู้ต้องช่วยเหลือกัน
อืม ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้
ใช่ใช่ต้องเรียนรู้ต้องเพราะเราต้องพึ่งพามัน
ค่ะ
ป่าก็ต้องเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเราลำคลองก็ต้องมีความมั่นคงทางอาหารทางอะไรพวกเราก็ต้องรักษาความเป็นชุมชนของเราอยู่แล้ว
อืม สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ด้วงด้วยนะคะที่พาและคุณผู้ชมค่ะมาเที่ยวจนทั่วบ้านหน้าถ้ำแห่งนี้ได้สัมผัสกับธรรมชาติที่งดงามด้วยอยากให้พี่ด้วงฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ครับ อ๋อจริงๆแล้วฝากว่าทุกคนเนี่ยมีความสำคัญหมดไม่ว่าเราจะอยู่ชุมชนไหนพื้นที่ไหนโดยเฉพาะการเรียนรู้และอยู่กับธรรมชาติเนี่ยที่ไหนก็ไม่น่ากลัวครับถ้าเราเรียนรู้และพร้อมที่จะอยู่กับมันครับ
นี่แหละค่ะก็จะเกิดเป็นความสามัคคีแบบนี้
ครับ
อืม
นั่นเองค่ะและที่สำคัญนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณดรมากๆเลยด้วยค่ะที่ได้แนะนำสถานที่สุดประทับใจแห่งนี้ให้พาและคุณผู้ชมได้มาสัมผัสกันเนาะแล้วก็อยากให้ดรช่วยฝากถึงคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับ สิ่งที่ผมอยากฝากนะครับคือการที่เราจะก้าวหน้าไปอย่างยั่งยืนผมเชื่อว่าความรู้เนี่ยจะเป็น ปัจจัยที่สำคัญในการที่จะพาให้เรา พัฒนาอยู่เกื้อกูลช่วยกันซึ่งกันและกันเนี่ยอยู่บนฐานของความรู้นะครับ
ค่ะเนี่ยแหละค่ะขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะดร
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ด้วงด้วยค่ะ
ครับผมครับ
และถ้าหากคุณผู้ชมดูรายการของเราแล้วอยากจะมาเที่ยวที่นี่บ้างนะคะก็มาหาพี่ด้วงได้เลยให้พี่ด้วงพาเที่ยวเหมือนแบบวันนี้และเพื่อเป็นการแทนคำขอบคุณนะคะพอมีของที่ระลึกมามอบให้กับทั้งสองท่านเลยด้วยค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวให้ดรก่อนนะคะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
นี่เลยนี่ให้พี่ด้วงค่ะ
ขอบคุณครับ
และพิเศษนะคะสำหรับแฟนๆรายการ The Destination ค่ะเรามีของที่ระลึกมามอบให้กับคุณผู้ชมที่ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์ของเราด้วยค่ะคำถามของเราประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า กระสอบมีปีกมีประโยชน์อย่างไรค่ะพิมพ์ D1 ถ้าตอบว่าช่วยในการระบายน้ำหรือ D2 ถ้าตอบว่าช่วยสร้างความแข็งแรงในการยึดติดของดินนะคะหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ทราบคำตอบแล้วส่ง SMS มาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะใครที่ตอบถูกก็เตรียมตัวรับของที่ระลึกจากทางรายการไปเลยค่ะส่วนตอนนี้ไปฟังเฉลยและชมรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะการได้มาที่บ้านหน้าถ้ำแห่งนี้เพราะประทับใจมากๆจริงๆค่ะได้เห็นถึงความสามัคคีของคนในชุมชนนะคะช่วยกันต่อสู้ภัยธรรมชาติได้ค่ะและที่สำคัญนะคะต้องขอขอบคุณดร.ส่งเกียรติ ทานสัมฤทธิ์ด้วยค่ะกรรมการและเลขานุการมูลนิธิพลังที่ยั่งยืนค่ะที่ได้แนะนำสถานที่สุดประทับใจแบบนี้ให้พราวและคุณผู้ชมได้มาสัมผัสกันค่ะส่วนตอนนี้นะคะหมดเวลาของรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางแล้วค่ะพบกันได้ใหม่นะคะทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายๆแบบนี้ค่ะทางช่องสถานีข่าว 24 ชั่วโมง TNN 24 ค่ะและถ้าคุณผู้ชมนะคะดูรายการของเราไม่ทันไม่เป็นไรเลยค่ะสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะทาง YouTube หรือว่าเข้าไปที่แฟนเพจของเราได้ค่ะแล้วก็ไปกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้อีกด้วยนะคะแล้วที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมหาเวลาออกมาท่องเที่ยวเพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจกันด้วยนะคะวันนี้พาวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ